สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะทุกคนค่ะนะคะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะเช้านี้นะคะเรารู้สึกว่านะคะเราต้องเช้านี้เราตั้งชื่อนะคะคลิปว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชิดตัวของคุณอยู่ณขณะนี้ท่านมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะช่วยเหลือคุณนั่นเองถ้าคุณรู้สึกว่าอ่อมยมนะช่วงนี้หรือว่ามีอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันอ่อมมันยมมากเหลือเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ท่านไม่สามารถบอกว่าท่านเป็นใครแต่รู้แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชิดตัวคุณที่ท่านจ้องมองคุณอยู่ณขณะนี้ท่านต้องการสื่อสารกับคุณเป็นอย่างมากเพื่อมาปลอบประโลมจิตใจของคุณนั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เราไม่รู้ว่านะคะว่าเป็นใครอาจจะมีหลายองค์ก็ได้นั่นเองนะคะตอนนี้ นะคะท่านอยู่ประชิดตัวคุณและท่านเห็นว่าตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังอยู่ในช่วงอ่อมในช่วงยมนะคะแล้วท่านอยากจะสื่อสารอยากบอกกับคุณว่าอะไรคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชิดตัวคุณอยู่ณขณะนี้นะคะท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะให้ทำให้คุณทำตัวเหมือนน้ำนะคะน้ำมีความสุขไหลเชี่ยวนะคะความสุขให้คุณเตรียมรับความสุขช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านชีวิตของคุณให้คุณได้ตระหนักไว้ว่าอีกไม่นานชีวิตความสุขครั้งใหม่ครั้งยิ่งใหญ่นะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณให้คิดว่าทุกคนเขาก็เจออีกไม่นานนะคะชีวิตของคุณจะแหวกว่ายมีความสุขเหมือนปลาอยู่ในทะเลนะคะอิสระเสรีคุณจะได้รับความสุขอีกครั้งหนึ่งในด้านความรักครั้งใหม่หรือครอบครัวคุณและนี่คือ1ไม้เท้านั่นเองนะคะการงานของคุณถ้าคุณมีความกังวลในเรื่องธุรกิจการงานว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมคุณไม่ต้องปล่อยคุณไม่ต้องกังวลคุณปล่อยฟูไปเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงนะคะ สถานการณ์กลืนไม่ได้คายไม่ออกใช่ไหมคะ สมัยโบราณเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้แม่หมอไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน และนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณล่วงหน้าว่าโอกาสความสุขความรักที่คุณโหยหาให้คุณรักตัวเองก่อน แล้วอย่าไปมองว่าอนาคตคุณจะเป็นอย่างไร อย่าไปคิดก่อนล่วงหน้านั่นเองนะคะ สิ่งใดมันเกิดมันก็เกิดเท่านั้นเอง คุณผ่านวันนี้ได้ก็มีความสุขเท่านั้นเองค่ะนะคะ และนี่คือสิ่งที่ท่านมองเห็นตัวตนของคุณณขณะนี้ท่านมองเห็นว่าคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้โห นะคะ Five of Swords นะคะ Five of Swords ปัญหาที่คุณเจออยู่ขณะนี้คุณสู้อยู่คนเดียวจริงไหมคะนะคะ คุณสู้อยู่คนเดียวเหมือนคุณว่ายน้ำไม่เป็นแต่คุณอยู่ในกลางทะเล จะหันไปหาใครก็ขอความช่วยเหลือกับใครไม่ได้ แม้แต่ญาติพี่น้อง ให้คุณตั้งสติให้มั่น นะคะ ไม่มีใครเขา ไม่เจอแบบนี้ ทุกคนก็เจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกัน และบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันจะผ่านไป การที่คุณเจอ5ดาบณสถานการณ์ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานธุรกิจหรือเรื่องครอบครัวก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รู้ว่านะคะ คนอื่นเขาก็เจอ และคุณได้เจอในช่วงนี้ มันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ว่าใครเข้ามาหาคุณด้วยผลประโยชน์ ใครเข้ามาหาคุณด้วยความรักและสงสารคุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือภพตนุของคุณ 5 ดาบนั่นเองนะคะ ปล่อยตัวเองให้ได้รับอิสระกอดตัวเอง ถ้าไม่ต้องร้องขอให้ใครมากอดคุณ คุณแค่กอดตัวเอง บอกรักตัวเองตรงหน้ากระจก เท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ ณ ตอนนี้ ช่วงเวลานี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชิดตัวคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ โอ้ คุณมีปัญหา นะคะ โอ้โห 55 นะคะ ช่วงวิกฤตในชีวิตนะคะ เรื่องการงานนะคะ การงานของคุณมีปัญหานะคะ ปัญหามากๆเลย ถ้ามีปัญหาเรื่องปะทะคารมในที่ทำงาน ก็ขอให้คุณได้รู้ว่าคุณอย่าเอาอารมณ์ไปร่วมในที่สถานการณ์ณตรงนั้น ให้คุณอยู่สูงกว่าเขา ถ้าคุณอยู่เอาอารมณ์ไปร่วมกับเขา มันก็ไม่จบไม่สิ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือแล้วก็มองว่ามันคือไม้จิ้มฟันเท่านั้นเองนะคะ คุณไม่อยากตื่นไปทำงาน ไม่อยากทำงานตรงนี้แล้ว รู้สึกเบื่อ รู้สึกหมด passion ก็ขอให้คุณรู้ไว้ว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หรือว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณตั้งสติได้แล้วไม่เอาอารมณ์ไปร่วม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปเร็วมาก นำความคิดของตัวเองหรือเอาตัวเองไปอยู่จุดที่ตัวเองมีความสุขเท่านั้นพอ เพราะตอนนี้เรารู้เลยว่าคุณเอาตัวเองไปอยู่กับความเอาอารมณ์ไปร่วม และมีแต่ความทุกข์ระทมณช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สามถ้วย ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณรู้จักปล่อยวาง นะคะ ถ้าคุณรู้จักปล่อยวางเป็นนับจากนี้นะคะ ไม่เอาอารมณ์ไปร่วมกับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่นะคะ ไม่ทำเป็นผู้รับไปรษณีย์ สารนั้นจดหมายนั้นก็จะถูกส่งไปยังผู้ส่งเท่านั้นเอง และนี่คือสิ่งที่คุณไม่รับนะคะ ไม่รับสารจากผู้ส่งสาร ความสุขก็จะบังเกิดขึ้น คุณสร้างความสุขให้กับตัวเองเท่านั้นพอค่ะ แล้วความสุขจะมาหาคุณ เลิกอ่อม เลิกยม เลิกคิดฟุ้งซ่านเท่านั้นพอ เพราะช่วงนี้ดวงนะคะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะเริ่มเปลี่ยน แล้วยิ่งเข้าสู่วันที่ 5 ดาวราหูย้าย เข้าสู่ราศีกุมนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนผ่านที่เร็วมากนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ โอ้ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคน ทุกคน เราสับไพ่แล้วนะ เราสับไพ่แล้วนะ ทุกคน lucky number อะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณรู้จักปล่อยวาง นี่คือ 55 อุปสรรคในเรื่องการงานสภาวะจิตใจของคุณณตอนนี้ และนี่อะไรคะ และนี่อะไร 3 ถ้วยคือความสุขเตรียมตัวเฉลิมฉลอง คุณกังวลเรื่องแผนงานเรื่องโปรเจกต์คุณอยู่ใช่ไหมนะคะ มีการ มีปากเสียงในเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนของคุณ นับจากนี้ถ้าคุณเข้าใจนะคะ สถานการณ์แล้วปล่อยวางได้ ความสุขชัยชนะอยู่แค่เอื้อม นี่คือ3เหรียญนั่นเองนะคะ 335533 เราสับไพ่แล้วนะคะ ถ้าคุณติดต่อเจรจานะคะ กับหุ้นส่วนของคุณ คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ มันจะจบลงด้วยดี แล้วคุณจะได้รับผลประโยชน์ เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการงานความสุขของคุณจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับวางแผนงานโปรเจกต์ที่ดีๆ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ณ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ในร้ายมีดี ในดีมีร้ายที่เราบอกไงคะ แล้วนับจากนี้ Knight of Cup นะคะ Knight of Cups จะมีคนมายื่นโอกาสดีๆ ยื่นความสุขนะคะ ยื่นมิตรไมตรีให้คุณ หุ้นส่วนที่คนไหนที่ไม่ดีศีลไม่เสมอกับคุณ เขาจะไม่ได้ร่วมงานโปรเจกต์กับคุณ แต่ถ้าคนไหนดีศีลเสมอกับคุณ หรือศีลเหนือกว่าคุณ และมาเพื่อนะคะ มอบความหวังดีให้กับคุณ คุณก็จะได้รับโอกาสนั้นค่ะนะคะ คุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะ คุณเตรียมรับได้เลย ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้เมื่อไหร่แสดงว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชิดตัวคุณที่คุณตอนนี้คุณโอ้โห ชีวิตฉันทำไมมันต้องเจอแต่ปัญหาเรื่องราวซ้ำซากอะไร คุณจะแช่งตัวเองแบบนี้ เลิกแช่งตัวเองเสียที เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนคำพูดตัวเอง ฉันนี่แหละเป็นคนที่แข็งแกร่ง ฉันนี่แหละเป็นคนที่เข้มแข็ง ฉันนี่แหละนะคะ ได้ผ่านพ้นชีวิตครั้งนี้มาได้นะคะ ฉันนี่แหละ แล้วบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่นั้นเองค่ะนะคะ นี่คือความสุขครั้งใหม่ที่คุณจะได้รับ นั่นเองนะคะทุกคนนะคะ การผจญภัยครั้งนี้เหมือนโลกใบใหม่ของคุณบทเรียนชีวิตครั้งใหม่ในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 สิ่งใหม่ๆ ถ้าคุณเข้าใจรู้จักชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้น ไม่สะทบ ไม่ก่นด่าตัวเอง ไม่ว่าตัวเอง แต่เปลี่ยนคำพูดจากว่าร้ายตัวเอง ฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้นู่นนี่นั่น ลองเปลี่ยนคำพูดใหม่ บอกว่าไม่เป็นไร คนอื่นเขาก็เจอ เขาเจอมากกว่าเรา เขาไม่มีข้าวทาน เขาไม่มีที่นอน เยอะแยะมากมาย เปลี่ยน mindset ของตัวเอง แล้วคุณจะได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง อุปสรรคปัญหาในเรื่องการงาน นี่คือพญานกอินทรี คุณคิดว่ากว่าจะเป็นพญานกอินทรีได้ เขาต้องฝึกฝนจากที่เป็น นกอินทรีตัวเล็ก แล้วกลายเป็นพญานกอินทรีผู้ยิ่งใหญ่ เหนือกว่าสิ่งใด นี่แหละค่ะ คือความสำเร็จ เมื่อคุณเปลี่ยน mindset เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนอิริยาบถ เปลี่ยนสภาวะจิตใจของคุณ ความสำเร็จนั้นก็จะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย เขาเรียกว่าการล้างสมองของตัวเอง ล้างสมองยังไม่พอ ยังล้างจิตใจของตัวเองด้วยนั่นเอง แล้วความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณ นี่คือหนึ่งดาบนั่นเองนะคะ ความสำเร็จธุรกิจของคุณที่มีปัญหาในช่วงนี้ เรารู้เลยว่าคุณเจอปัญหาแบบหนักหน่วงนะคะ ทั้งปัญหาเรื่องคนและปัญหาเรื่องงานนะคะ ไม่ต้องท้อ ลูกท้อมีไว้กิน ไม่ได้มีไว้แบก เท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ The Death ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้วค่ะ อีกไม่ไกลไม่ไกลนี้แหละค่ะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้กุมชะตาของคุณมาบอกนั่นเอง นี่คือผู้กุมชะตาของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มากุมชะตาคุณอยู่นะคะขณะนี้ ชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านนะคะ The Death นะคะ เปลี่ยนจากสิ่งไม่ดี เปลี่ยนจากอารมณ์ร้อนนะคะ หรือว่าจิตหมกมุ่นอยู่กับเรื่องสิ่งไม่ดีนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ ขอให้คุณอย่ามี mindset ที่แช่งตัวเอง อย่ามี mindset ที่อ่อมที่ยมเท่านั้นพอค่ะ นี่คือ The Death ความสุขการเปลี่ยนผ่านชีวิตเหมือนคุณได้ตายแล้วเกิดใหม่อย่างนั้นนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชิดตัวคุณ ท่านกำลังคุณปรารถนาจะมีโชค คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองรับโชคลาภฝันร้ายของคุณ ถ้าคุณเข้าใจในสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อคุณ คุณจะได้รับโชคลาภ โชคลาภครั้งนี้อาจจะมาจากโปรเจกต์ที่คุณต่อรองกับหุ้นส่วน คุณจะได้รับ 70% นะคะ จากที่เคย 50-50 คุณจะได้เป็น 70% แบบนี้ก็ได้ หรือโชคลาภอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณเข้ามาดูตรงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชิดตัวคุณอยู่ณขณะนี้ ท่านบอกว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภเข้ามานั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วความสำเร็จด้วยนั่นเองความสุขครั้งใหม่ความสำเร็จในชีวิตที่คุณรอคอยมานาน มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับหนทางแห่งการเดินทางครั้งนี้ โชคเดินทางมาหาคุณต่อหน้าเลยค่ะ โชคนำพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาโชคลาภเงินทองมาหาคุณต่อหน้าค่ะนะคะ และนี่คือต่อค่ะ ระวังเรื่องอารมณ์ The Devil The Death Devil มาเตือนเท่านั้นนะคะ ความลุ่มหลงระวังคำพูดคำจา และระวัง เวลาใครมาพูดอะไรให้คุณฟัง ฟังหูไว้หูแค่นั้นนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราไม่เห็นกับตา อย่าไปเชื่อ 100% เท่านั้นพอค่ะ The Devil ออกมาเตือนนะคะ ทุกคนค่ะ Devil ก็คือเรื่องอารมณ์ด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณมีโชคมีลาภนะคะ มีโชคมีลาภเข้ามา โชคก้อนใหญ่เข้ามา หรืออะไรมีเงินเข้ามา อย่าเพิ่งไปบอกญาติพี่น้องของคุณ อย่าเพิ่งปากโป้งไปบอกญาติพี่น้องของคุณว่าคุณมีโชคมีลาภมีนู่นมีนี่เข้ามา ให้เก็บเป็นความลับ และแบ่งเงินเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่งทำบุญก่อน ก่อนที่จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแบ่งเงินไปทำบุญ แล้วตะเวนทำบุญให้ทั่ว เท่าที่คุณจะทำได้นะคะ เมื่อเงินเหลือจากการทำบุญ ก็แบ่งเป็นเงินเก็บ พอเงินเก็บเสร็จแล้วค่อยแบ่งให้พี่ให้น้องให้ญาติของคุณเท่านั้นพอค่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะบอกนะคะ และที่สำคัญอย่าบอกว่าคุณมีโชคมีลาภเท่านั้นพอค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ The Devil มาเตือนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูตอนคลิปนี้เวลาไหน นั่นคือคลิปของคุณ 100% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะคะ คุณจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เชื่อได้แต่อย่างงมงายนั่นเองนะคะ และคุณจะต้องลงมือทำสภาวะจิตใจคุณอยากมีโชคลาภคุณต้องมีพลังงานที่ดี แล้วคุณจะดึงดูดโชคลาภมานี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณแบบเต็มที่ณเช้าวันนี้นั่นเองนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Star ขอบคุณค่ะ คุณจะสวยคุณจะหล่อนะคะ จะมีคนมามอบโอกาสดีๆ ธุรกิจดีๆ ให้คุณ ธุรกิจที่คุณเคยพลาดผิดพลาดไปหรืออะไรก็ตามที่มันมี5ดาบนะคะ คุณได้เรียนรู้ว่าเฮ้ย อ๋อ เราเจอแบบนี้แล้วมีคนทิ้งเราไป เพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนทิ้งเราไป คุณอาจจะได้หุ้นส่วนใหม่เข้ามาก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วนี่คือ The Star นะคะ ความสุขครั้งใหม่ธุรกิจ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมีออร่ามากขึ้น คุณจะสวย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าหุ่นคุณจะเป็นยังไง คุณจะสวยขึ้น ธุรกิจการงาน คุณจะมีความรัก จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณผู้ชายก็เหมือนกันนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชิดตัวคุณอยู่ณขณะนี้ นี่คือทูตนะคะ นี่คือทูตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้กุมชะตาชีวิตของคุณมาตั้งแต่เกิด นี่คือผู้กุมชะตาของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กุมชะตาชีวิตของคุณมาตั้งแต่เกิด เราพูดได้แค่นี้นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ นี่คือถึงเวลาที่ท่านจะมาปลดล็อกปลดปล่อยให้คุณได้รับ ได้เจอคลิปนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แฮงแมนนะคะ คิดทบทวนปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอนะคะ คุณไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอก คุณไม่ใช่คนที่ไม่มีที่พึ่งพิงนะคะ เพราะฉะนั้นคิดทบทวนปัญหาที่คุณเจอ แฮงแมนออกมาเตือนแค่รอจังหวะเวลานะคะ ทุกอย่างมันมีขึ้นอยู่ไม่เกิน1วันหรือ1เดือนชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนผ่านนั่นเองอย่างเร็วก็คืออาทิตย์หนึ่งหรือ1วัน เพราะมันขึ้น1ดาบนั่นเองมันจะสะสางได้ถ้าเป็นปัญหาเรื่องธุรกิจการงานนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ The Hangman นะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วนี่อะไรคะ The Emperor นะคะ ความสุขความสำเร็จครั้งใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว มันถึงเวลาของคุณ คุณจะได้เดินทาง ถ้าคุณต้องการทำธุรกิจ นะคะ คุณจะได้ทำธุรกิจกับคนต่างชาติ คนแดนไกลนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว บางสิ่งบางอย่างเวลาใครพูดอะไรคุณจะไม่เชื่อ เพราะคุณประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเองธุรกิจการงานของคุณ คุณสู้อยู่คนเดียวคุณก็เลยมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ ได้เจอเนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติที่มีอายุมากกว่าคุณ แต่ถ้าคนที่แต่งงานแล้ว คุณจะมีดวงนะคะ เจ้านายอุปถัมภ์เจ้านายเอ็นดู ถ้าตอนนี้คุณเจอปัญหา หรือว่ามีข้อขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน เจ้านายจะมาเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบประชิดตัวคุณกำลังสื่อสารให้คุณได้เข้าใจว่าคุณต้องปลดปล่อย คุณต้องปล่อยวาง แล้วสิ่งนั้นจะเกิดสิ่งดีๆ เจ้านายของคุณคนที่มีมากบารมีนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน มันจบแล้วค่ะ 10 ดาบออกมา The Death ออกมานะคะ บางคนนะคะ The Death มาแล้วได้โชคลาภอะไรต่างๆ 10 ดาบ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมันจะดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นไม่เกิน 10 วันนี้นะคะ มันจะเคลียร์เหมือนชำระล้างเคลียร์ลิ่งชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ชีวิตของคุณจะถูกชะล้างให้ใสสะอาด เป็นชีวิตที่สดใส เป็นชีวิตที่ไม่มีมลทิน ไม่มีสีดำเข้ามานั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือ 10 ดาบนะคะ การจบแบบเจ็บๆนั่นเองนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจบลงแล้วค่ะ มีแต่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณเตรียมรับไว้เลยค่ะนะคะ ไม่เกิน 10 วันค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน การเดินทาง ขอบคุณค่ะ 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 เป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหน ให้คุณมองหาเป้าหมายของคุณ แล้วคุณจะสำเร็จโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณในปี 68 โอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณในเดือนพฤษภา ดาวราหูย้าย ดาวพฤหัสย้าย ดาวเสาร์ย้าย ดาวพุธย้าย ดาวเกตย้าย ดาวอาทิตย์ย้าย ดาวศุกร์ย้ายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลย แต่ถ้าคุณมาดูหลังจากดาวพฤหัสดาวราหูดาวต่างๆย้ายนะคะ หมายถึงว่านั่นคือเดือนมิถุนาแล้ว นั่นเองนะคะทุกคนการเปลี่ยนผ่านของคุณนะคะนับจากนี้จะมีแต่สิ่งใหม่ๆคุณจะได้เดินทางใกล้ไกลคุณต้องเดินทางเท่านั้นคุณอย่าอยู่กับที่นั่นเองนะคะทุกคนค่ะนี่คือ The Chariot การเดินทางจะนำพาให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆคุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆได้เจอคนต่างแดนนั่นเองนะคะคนต่างแดนอาจจะเป็น ธุรกิจใหม่ๆที่คุณกำลังลงมือทำก็ได้นั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าหมายความว่านะคะงานที่คุณจะได้เจอครั้งนี้งานเก่าที่คุณเคยเจอแล้วมีอุปสรรคปัญหามันจะคลี่คลายได้และคุณจะได้เจองานใหม่ธุรกิจใหม่ อะไรที่มันเป็นงานท้าทายคุณจะได้รับอะไรที่ใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการงานที่มีความท้าทายต่อความสามารถของคุณเป็นอย่างยิ่งยวดซึ่งไม่มีใครเขาทำแต่คุณได้ลงมือทำอะไรที่มันใหม่ๆ ก้าวกระโดดค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่มันท้าทายเหมือนคุณกำลังปีนเขาเพื่อไปสู่ผู้พิชิตยอดเขานั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เจอณช่วงเวลาเร็ววันนี้ล่ะค่ะนะคะภายในเดือนกรกฎาคมหรือมากกว่านั้นก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนนะคะงานของคุณที่จะสำเร็จเด็ดขาดนั่นเองต่อค่ะแล้วไงต่อคะ บางคนนอนไม่หลับมีความเป็นกังวล นะคะ ช่วงจังหวะรอนะคะปล่อยวางค่ะบางคนยังปล่อยวางไม่ได้นั่นเองนะคะทุกคนช่วงเวลานี้ให้คุณเข้าใจตัวเองรักตัวเองนะคะถ้าคุณไม่รักตัวเองคุณมัวแต่คิดเศร้าอ่อมยมสุขภาพมันจะย่ำแย่นั่นเองนะคะทุกคนค่ะก้าวดาบนะคะปัญหาที่หนักหน่วงนี้นะคะผู้กุมชะตาชีวิตของคุณกำลังมาเบิกเนตรของคุณ9นะ9ดาบ10ดาบนะคะแล้วก็5ดาบมีแต่ไพ่หลายๆไม่เป็นไรค่ะนะคะชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะดีขึ้นผู้กุมชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาประชิดตัวคุณกำลังจะมานี่คือการที่คุณได้รับบทเรียนในชีวิตท่านมาสั่งสอนให้คุณได้เข้าใจโลกที่กว้างไกลโลกที่กว้างใหญ่ครั้งนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ ทิ้งบางสิ่งบางอย่างนะคะอันไหนที่ไม่ดีถ้าคุณหมด passion คุณก็ต้องเดินออกมาไม่ใช่ว่ามันหมด passion แล้วยังอยู่ที่เดิมนะคะไม่เอาค่ะนะคะสิ่งไหนที่มันทำให้คุณอ่อมคุณยมเดินออกมาค่ะนะคะแล้วคุณจะตั้งตัวได้แล้วคุณจะมีความสุขความสุขอยู่แค่ปลายจมูกของคุณถ้าตราบใดคุณยังมีลมหายใจ เมื่อนั้นชีวิตของคุณจะเริ่มมีแต่ความสุขเท่านั้นพอคิดแค่นี้ค่ะแล้วก็ต้องรักเม็ดเลือดขาวด้วยนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณอยากหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนใช่ไหมคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้หลุดพ้นเพราะคุณมีโชคมีลาภแล้วคุณมีโชคมีลาภเนี่ย เขาเรียกว่าทุกขลาภเพราะอะไรคะที่เราบอกว่า The Devil ออกมาเตือนถ้าคุณมีโชคมีลาภคุณแบ่งปันให้กับมีคนแต่มาขอคุณคุณจงจำไว้ว่าเวลาคุณขัดสนเรื่องเงินเรื่องอะไรปัญหาชีวิตไม่มีเขาใครเขาเข้ามาช่วยคุณมันจะมีแค่สองคนคือคนที่เข้ามาหาคุณเพื่อช่วย support คุณและคนที่เดินออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองค่ะแล้วนี่ถ้าคุณมั่งคั่งร่ำรวยนะคะคุณช่วยเหลือคนอื่นแต่ช่วยเหลือเมื่อข่าวจำเป็นเท่านั้นนั่นเองนะคะนี่คือความยุติธรรมนั่นเองค่ะนะคะช่วยเหลือคนช่วยเหลือได้ค่ะแต่อย่าให้เกินกำลังนะคะเพราะฉะนั้นรู้จักใช้เงินด้วยนั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณไม่ต้องกลัวค่ะว่าคุณจะไม่ขาด จะขาดแคลนเพราะว่าคุณมีโชคลาภนะคะแล้วคุณได้รับผลประโยชน์ค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาคุณมีโชคลาภก่อนเลยคุณจะมีโชคลาภมีได้รับผลประโยชน์ทางเพื่อนทำธุรกิจนี้นะคะแล้วการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จธุรกิจสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชิดตัวคุณอยู่นั่นเองนะคะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินเป็นตั้งแต่เด็กแล้วและนับจากนี้ช่องทางการหาเงินจะวิ่งมาสู่คุณไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาประชิดตัวคุณค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะให้คุณหวงแหนเงินเมื่อเนี่ยค่ะเนี่ย The Devil ออกมาเตือนเลยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามเมื่อคุณมีเงินคุณอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคุณอย่าช่วยเหลือคนจนตัวเองลำบากนะคะแล้วคุณจะมีช่องทางทางด้านหาเงินมากยิ่งขึ้นยิ่งคุณมีช่องทางทางด้านหาเงินมากเท่าไหร่นะคะคุณจะต้องรักเงินมากเท่านั้นให้คุณหวงแหนเงินมากยิ่งขึ้นเพราะสภาวะเศรษฐกิจตอนคุณไม่มีอะไรนะคะก็ไม่มีใครมาช่วยคุณได้เท่านั้นพอค่ะจงเห็นแก่ตัวในเรื่องการเงินนะคะจงเห็นแก่ตัวในเรื่องการเงินนับจากนี้ที่คุณได้ดูคลิปนี้นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกใครจะว่าคุณขี้เหนียวหรือเห็นแก่ตัวก็ตามเพราะเวลาคุณไม่มีใครก็ไม่สามารถช่วยคุณได้เหมือนกันนะคะมีแต่คนนินทามีแต่คุณเท่านั้นที่เจอนะคะคนที่เขานินทาเขาก็ไม่ให้ข้าวคุณกินเพราะฉะนั้นอย่าไปแคร์คำคนค่ะแล้วก็จงรักและห่วงแหนเงินเป็นสิ่งที่มีค่าจงรู้จักใช้เงินอย่าให้เงินเป็นนายของคุณ นะคะ ให้คุณเป็นนายของเงินเท่านั้นพอค่ะ และนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาประชิดตัวคุณบอกให้คุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โชคทางด้านการเงิน คุณจะสวย คุณจะพาว คุณจะหล่อ ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความก้าวหน้านะคะ The Death ผู้กุมชะตาชีวิตของคุณมาบอกนั่นเอง วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ